ความเหลื่อมล้ำเรื่องความไม่เป็นธรรม ไปมองไปที่ความสัมพันธ์เชิงอำนาจ
อืม
กลไกเนี่ยมันลดที่มันไม่ balance
ครับ
เพราะโดยเฉพาะภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยมีเยอะนะครับ
เขาคืออดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยหนึ่งในคณะกรรมการปฏิรูป 19 ท่านชุดอานันท์ปันยารชุนเป็นประธานหลังเสนอมาตรการจำกัดการถือครองที่ดินไม่เกิน 50 ไร่และปฏิรูปโครงสร้างอำนาจรัฐ 2 ข้อเสนอที่มีเป้าหมายหลักคือขจัดความเหลื่อมล้ำเตรียมพบกับเวทีสัมมนาที่จะเปิดพื้นที่ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมปฏิรูปอย่างจริงจังในทุกระดับอีกครั้งกับข้อเสนอแนวทางปฏิรูปทรัพยากรธรรมชาติเศรษฐกิจสังคมและการเมืองสู่ภาครัฐกับเวทีสัมมนาเลือกตั้งทั้งทีต้องมีปฏิรูป พงษ์พยมวาสภูติกรรมการปฏิรูป
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับส
ะ
ครับ
วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะเรียกว่าสวัสดีท่านปลัด
ท่านกรรมการ
เจ้ากรรมการเป็นหนึ่งใน
กรรมการก็จะลาออกแล้ว
โอ้อีกไม่กี่วันเนาะ
ยัง ถึงวาระถึงเมื่อไหร่ฮะ19ท่านเนี่ยฮะ
รวมท่านอนันต์เป็น20ใช่ไหมฮะ
เป็น20 ใช่ฮะ
คือเรียนเบื้องต้นก่อนว่ามันเป็นมารยาทนะฮะที่ท่านประธานเนี่ยท่านเน้นว่าเมื่อมีการเปลี่ยนรัฐบาลแล้วเราก็ควรจะเปิดโอกาสให้รัฐบาลใหม่เนี่ยซึ่งไม่รู้จะเป็นใครเนี่ยเขามีความสบายใจในการที่จะแต่งตั้งคณะกรรมการปฏิรูปชุดใหม่
ค่ะ
หรือจะมีอีกหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ใช่ใช่มีหรือเปล่าเพราะว่าเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ท่านอภิสิทธิ์เนี่ยท่านออกมาเป็นระเบียบสำนักนายกเรื่องคณะกรรมการปฏิรูปและสมัชชาปฏิรูปเนี่ยสองหน่วยเนี่ยนะฮะออกเป็นระเบียบสำนักนายกนะครับดังนั้น
เออ ครับ ครับ
ก็ รัฐบาลใหม่ถ้าไม่เอาก็ยกเลิกไป
เพราะฉะนั้น
แล้วคณะกรรมการชุดนี้ทำไปถึงไหนแล้ว
คือเราเริ่มตั้งแต่กรกฎาคมปี
ครับ
53นะครับจนถึงพฤษภา 54นี่ก็ประมาณ10 เดือนก็ทำไปหลายเรื่องเรื่องที่ออกมาแล้วก็เรื่องปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรที่เสนอเรื่อง50
อืม
ไร่นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องปฏิรูปโครงสร้างอำนาจที่เสนอให้ยุบภูมิภาค
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมอยากจะพูดวันนี้สักนิดนึงโอ้โหกระทรวงมหาดไทยกระโดดออกมา
เต้นเลย
เต้นเลยจริงๆเนี่ยเราต้องการเน้นไปที่การลดอำนาจรัฐ นะเราเห็นว่ารัฐเนี่ยสั่งการมากไป
อืม
จัดการกับชีวิตคนอื่นมากเกินไป
อืม
มันทำให้เกิดความสัมพันธ์เชิงอำนาจเนี่ยมันขาดดุลยภาพนะภาครัฐมีบทบาทมากภาคเอกชนมีบทบาทมากแต่พอภาคประชาชนเนี่ยมีน้อย
จะลดอำนาจรัฐ
นะแล้วแบ่งอำนาจนะ
แล้วไปเพิ่มอำนาจ แล้วไป
มาทางภาคประชาชนให้มัน balance กัน
อ๋อ
คืออย่าสั่งให้น้อยลงให้เขาคิดเองทำเองด้วย
นะ แล้วการที่ยุบภูมิภาคเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีข้าราชการของส่วนกลางไปอยู่ที่ต่างจังหวัดเลยไม่ใช่นะ
อืม
สมมุติถ้ายังมีผู้ว่านายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มีไป แต่ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นท้องที่นะฮะส่วนผู้ว่านายอำเภอก็เป็นส่วนกลางไป
เออ อืมอืม
นะเพราะว่าการที่มีท้องถิ่นคืออำนาจที่ไปเนี่ยไปที่ เราเรียกว่าท้องถิ่นคำว่าท้องถิ่นเนี่ยประกอบด้วย2ส่วนก็คือองค์กรปกครองท้องถิ่นพวกเทศบาลอบจอะไรเนี่ยนะ
ครับ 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 ครับ
อบตเนี่ยกับภาคประชาสังคมก็คือกลุ่มประชาชนที่จะต้องสร้างกลไกให้เขาเนี่ยตรวจสอบควบคุมกันเองเพราะเขาเป็นคนเลือกมานะฮะ
เออ
มันไม่ใช่ว่าไปที่อบจอบต
เรื่องนี้ที่ท่านจะพูดวันพรุ่งนี้หรือเปล่าฮะ
ด้วยจะอธิบายนะฮะแต่เดี๋ยวผมย้อนมานิดหนึ่งคณะกรรมการปฏิรูปเนี่ย
เรื่องนี้ด้วยใช่ไหม เออ
มีข่าวว่าใช้เงินเป็นพันล้าน <laughs> ไอ้ตรงนี้เนี่ยท่านนายกอนันต์ท่านเดือดร้อนมาก
อืม อืมฮะ
นะครับผมเรียนท่านผู้ชมว่า เราได้วงเงินมา55ล้านใช้จริงเนี่ย13ล้าน10เดือนใช้ไป 13ล้านเอง
แล้วมันพันล้านมาจากไหนฮะ
พันล้านมาจากไหนก็ไม่รู้ใครปล่อยข่าวออกมานะ
โอ้50 กว่าล้านวงเงิน
มีกรรมการบางท่านเนี่ยเจอคนก็กระแนะกระแหนอะไรใช้เงินเป็นพันล้านอธิบายก็ไม่เชื่ออีกฉะนั้นผมต้องขออนุญาตคุณกนก
โอ้นะฮะ เออดีฮะ
13 ล้าน10
ใช้ได้
ดีครับ
เดือน13 ล้านเอง
ใช่ครับ
ไม่หมดงบด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านบอกเรื่องของภูมิภาคหมายความว่าผู้ว่าถ้ามีหรือ
อืม
คืออย่างนี้เดี๋ยวก่อน
ไม่มีไปเลยดีกว่าคะ
ภูมิภาคกับส่วนกลางมันก็คืออันเดียวกันผมเวลาไปอยู่ที่ต่างจังหวัดผมก็คือแค่การกระทรวงมหาดไทยอยู่ดีนั่นแหละ
ค่ะ
อืมอืม
ผมไม่ได้ เป็นสังกัดจังหวัดนี่ใช่ไหมฮะ
อืมครับ
ฉะนั้นเนี่ยการที่เรายุบภูมิภาคไม่ได้หมายความว่าส่วนกลางจะไปมีสำนักงานในต่างจังหวัดไม่ได้
ครับ
จะมีได้เนี่ยหนึ่งเพื่อการตรวจสอบ นะแล้วก็ควบคุมดูแลกำกับแนะนำท้องถิ่น
ครับ ครับ
สองก็ทางด้านวิชาการเช่นศูนย์วิจัยอะไรต่างๆนะสามก็เพื่อประสานนโยบาย
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยสามารถทำได้
ครับ
อันนี้ถามว่าผู้ว่าคือเรามองว่าการเลือกตั้งผู้ว่าไม่ใช่คำตอบ เพราะว่าอำนาจจริงๆแล้วจังหวัดเนี่ยผมเป็นมา4จังหวัดเนี่ยนะ แล้วเป็นนายอำเภอมา3อำเภอเนี่ย เราเป็น front office ของกระทรวงทบวงกรมต่างๆเท่านั้นเอง
อืม
อำนาจต่างๆเนี่ยเราผ่านเราก็ต้องไปที่กระทรวงเขาจะอนุญาตอนุมัติจดทะเบียนไม่จดทะเบียนอะไรอยู่ที่เขาหมด
ค่ะ
อืม
อะนะฮะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มอบอำนาจบางอย่างมาผู้ว่าแต่ผู้ว่าในอำเภอเนี่ยได้อำนาจพวกเนกาทีฟอะก็คือ คอยไป จัดการกับเขาอะเวลาเขาทำผิดแต่ว่า
อืมอืม
อำนาจอนุญาตอนุมัติยกเว้นอะไรเนี่ยยังอยู่ที่ส่วนกลาง
ไม่มี